เมื่อกี้เราเก็บโปรเจกต์ไว้ที่ไหนนะครับ ไปหาดูนะครับ เราเก็บตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับผมไปตรงนี้นะ Drive D แล้วก็ตรงโปรเจกต์ของผมนะครับ ไปที่ชื่อโปรเจกต์ ไปที่โฟลเดอร์ bin debug อันนี้จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าเราเก็บไว้ใน Drive ที่หาง่ายก็จะไม่ต้อง browse หายากนะครับนี่เนาะ เราจะพบอะไรครับเมื่อเข้าไปที่ bin debug folder เราจะพบตัวไฟล์ D L L ของ MaterialSkin นั่นเอง ก็ให้กดคลิกเลือกแล้วก็ Open นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะพบว่าตอนนี้ control ต่างๆของ MaterialSkin เขาเลือกให้อัตโนมัติเราไม่ต้องคลิกเลือกนะ หน้าที่ของเราก็แค่กดโอเคแค่นั้นเองนะครับ กดโอเคไป เห็นไหมครับ Component แล้วก็ Control ต่างๆของ MaterialSkin ก็จะแสดงมาที่แท็บที่เราสร้างขึ้นนะเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ในกรณีที่ไม่ขึ้นตรงนี้นะ ถ้ามันขึ้นอยู่แล้ว สมมุติถ้าติดตั้ง Library เสร็จแล้ว MaterialSkin โชว์มาแล้วไม่ต้องมามา add เพิ่มตามผมนะ ผมแนะนำในกรณีบางท่านไม่ขึ้นนะ ตรงนี้นะ ทีนี้ต่อไป ผมจะลบตัวนี้ออกนะ เพื่อไม่ให้มันเยอะเกินไปนะ My MaterialSkin Tab เนี่ยที่ผมสร้างเมื่อกี้นะ ผมจะลบออก เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะ ผมก็ไม่อยากใช้เยอะนะครับ โอเค delete tab นะปึ๊บ กดโอเค ยืนยัน